สี่ราศีค่ะที่ในช่วงนี้เทพพระศุกร์จะให้โชค มีเงินมีทอง มีความสวยมีเสน่ห์อย่างราชาใส่พานมามอบให้ สี่ราศีนั้นคือใครกันบ้าง ราศีที่หนึ่งค่ะ ราศีกรกฎ ตรงนี้คุณจะมีเสน่ห์จากเพื่อนร่วมงานจากผู้ที่พบเห็นคุณเสน่ห์นี่แหละที่จะทำให้คุณเนี่ยมีโชคดีด้านการเงินค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ราศีที่สองค่ะ ราศีมังกร เสน่ห์ของคุณเป็นที่ต้องตาต้องใจ รวมถึงคู่ครองคนรักก็จะมีสิ่งดีๆมามอบให้ราศีมังกรค่ะ ราศีมิถุนค่ะ จะโชคดีในด้านการเงินค่ะ คุณจะหาเงินง่ายหาเงินคล่องเหมือนมีคนใส่พานมามอบให้ยังไงอย่างนั้น โชคดีมากๆค่ะ ราศีกันค่ะ มีความสำเร็จในด้านการเงิน มีการคำนวณบริหารการเงินที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลานี้ มีโชคลาภดีๆนำมาสู่ ยินดีด้วยนะคะ